กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชมวันนี้พระเที่ยงก็เดินทางมาที่ วัดป่าบ้านหนองเงินห้อยครับผม มาหาปู่อำเภอเดชเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าปู่โทรไปหาพระเที่ยงบอกว่า ปู่ใหญ่เพิ่นมาบอกครับผมปู่ใหญ่มาบอก ซึ่งครั้งแรกที่พระเที่ยงเดินทางมาก็ไอ้มินไอ้นั่นพระเที่ยงก็ได้ถามว่าปู่ใหญ่เพิ่นลงมาหาปู่บอแต่ว่าปู่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มา ฉะนั้นแล้วก็สงสัยปู่ใหญ่จะลงมา ปู่ถึงเอาโทรไปหาพระเที่ยงเนาะฉะนั้นแล้วก็เฮาลองไปเบิ่งนำกันครับว่าที่ปู่ใหญ่ลงมาบอกนี่เป็นตัวใดครับผมจะเป็นตัวเก่าบ่หรือเป็นตัวใหม่ก็ลองไปถามฟังจากปากปู่พร้อมๆกันเนาะครับเนาะไปครับตอนนี้พระเที่ยงเดินทางมาถึงกุฏิของปู่อำเภอเดชเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะอยู่ที่บ้านหนองเงินห้อยครับผมเป็นวัดป่า ไปครับไปเบิ่งไปชมไปฟังพร้อมๆกันครับผม กราบนมัสการครับปู่
อ่าสาธุสาธุเจริญพร
เอาบอกให้ฟังเนี่ยปู่ที่ว่าปู่ใหญ่พระลงมาเพิ่นมาว่าจังไดเนี่ย
เพิ่นลงมาเพิ่นว่าเพิ่นลงมาแก้ให้ <coughs> หนึ่งมันบ่แม่นไดเพิ่นว่า เอาเจ็ดสี่ศูนย์ ใส่แล้วก็เอาใส่สี่ศูนย์สองตัวก็สี่เจ็ดเอาเท่านั้นตัวนี้มันเพิ่นว่าล่างคือสองหกเพิ่นว่าเพิ่นบอกไว้เท่านั้น อ่าให้เน้นเจ็ดสี่ศูนย์กับสี่ศูนย์กับสี่เจ็ดเพิ่นว่าเท่านั้นละ
อืม
แล้วล่างให้เน้นสองหก ตัวนั้นกันมาหันละแต่ให้เน้นเน้นตัวนี้ว่าซั่น มันอันมันหลายตัวโพดเพิ่นว่า
คือ บอกง่ายๆหนึ่งสี่ศูนย์นี่จะบ่แม่นแม่นบ่ครับ
บ่เพิ่นเอาออกแล้ว
ให้เป็นเจ็ดสี่ศูนย์
ให้ไปเจ็ดสี่ศูนย์เออ
อืม ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะสับสนเนาะเพราะว่าพอเที่ยงเดินทางมาครั้งแรกก็เป็นมิใหญ่สองคนนี่ กับปูเพิ่นจะเขียนให้เป็นหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าสองแต่ว่าปูใหญ่พระลงมาแม่นบ่ครับบอกว่าให้ให้ตัดหนึ่งออก
แม่น ให้ ตัดที่ดอกตัดกัน
มาแทนเอาเจ็ดแทน
แม่นเจ็ดสี่ศูนย์
อืมแต่ว่าสองตัวนี้ใครเน้น
เออ อันนี้ตัวนี้เลยนี่
ให้เน้นสี่ศูนย์แม่นบ่ครับว่าสี่เจ็ด
สี่ศูนย์สี่เจ็ดเออเนี่ยสี่ศูนย์สี่เจ็ดอืม
อ๋อ
ตัวสี่สองเป็นตัดแล้วเป็นตัดแล้วอืม
อ๋อเน้นสี่ศูนย์กับสี่เจ็ดครับท่านผู้ชม
สี่ศูนย์สี่เจ็ด
อืม เนาะ
ตัวนี้ก็ไว้หาศูนย์หาสองก็ไว้เบิ้ลละพวกเราท่าน
อืมแต่ว่าตามจริงนี่เลขสามเลขสามตัวก็จะมีสามชุดนะปูเนาะ
แต่ว่า แมน
บอกไม่ก็คือ ว่าปูใหญ่พระลงมาบอกก็คือเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าสองแม่นบ่ครับ
แมนตัวนั้นละ
อืมเพราะว่าหนึ่งสี่ศูนย์นี่บอกแล้ว
แมนหนึ่งสี่ศูนย์ตัด
เพราะว่าเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นเจ็ดครับผม
อืม
แต่ว่าสองตัวบนนี่เพิ่นให้เน้นอยู่สี่ศูนย์กับสี่เจ็ด
น่ะเรียนสี่ศูนย์
แต่ว่าตัวรองมันก็คือห้าศูนย์
ห้าสอง
กับห้าสอง
น่ะเท่านั้นล่างให้สองหก
ครับผม
เออล่างสองหก
ส่วนล่างนี่ก็ยังเป็นสองหกบ่ครับบัดนี้
หนึ่งหกกับสองหก
หนึ่งหกสองหกล่องก็คือสี่คือศูนย์หกเนาะ
แมน หนึ่งก็ศูนย์หกล่องไว้ตัวนั้น
ครับ
เน้นสองตัวนะหนึ่งหกกับสองหก
อ๋อแต่เลขวิ่งยังยังเป็นตัวเก่าอยู่นะปูเนาะ
ยังตัวเก่ายังตัวเก่าเบิ้ลสี่กับมา
ครับ ปูบอกว่าดับเก่าเด้อครับงวดนี้ดับเก่า ถ้าวิ่งบนนี่ก็คือสี่กับห้าครับผมสี่กับห้าล่างกับหกตัวเดียวโคโลครับล่าง
หกตัวเดียว
อืมเนาะเพิ่นเพิ่นลงมาเมื่อใดครับปู่
ลงมาขึ้นบ้านเนี่ย
มาขึ้นบ้าน
ผมลงมาว่า มันโมแมนผมว่าหนึ่งสี่ศูนย์โมแมนไหนผมว่า เจ็ดสี่ศูนย์ตัวมันเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็ สี่เจ็ดผมว่า เออเท่านั้นผมว่าตัวเน้นเอาเน้นตัวนั้นผมว่ามันจะแมนผมว่านี่ละงวดก่อนผมบอกเจ็ดสามตัวเดียว
อืม
อืมเจ้าตัวอื่นใส่กับบ่ให้ใส่เอาตัวเดียวเจ็ดสามผมว่า
อ๋อ
อ่าก็ให้เอาตัวนี้ผมว่าเจ็ดสี่ศูนย์
ครับเพราะงวดก่อนนี่ก็ยังพอเที่ยงมาทายถ้ำครับผมเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้แค่เจ็ดสามตัวเดียว ค่าวิ่งไผมักวิ่งไผอยากวิ่งก็เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าก็คือวิ่งเจ็ด
อืมยิงเจ็ด
เพราะว่าให้เจ็ดสามเพิ่นให้วิ่งเจ็ด
ตามเป็นจริงงวดก่อนมันมีเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
อ๋อ
คนนี้เอาตัวเดียวให้เอาเจ็ดสาม
มีมีฮอดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่บ่ครับ
นี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่งวดก่อน คนนี้เอาเจ็ดสามตัวเดียว
อ๋อ น่าสิลองไปแน่ก็บ่เนาะเจ็ดสามลองเจ็ดสองจังซี่ก็ยังไข่อยู่เนาะ
บ่ว่า บ่ให้ลองเอาตัวเดียวเลยยังว่า น้อยว่า
<laughs>
ตัวเดียวแข็งๆได้บ่ครับ
เอาตัวเดียวเป็นแขนเลย
ครับ
ตามสูตรมันกระเด็นเจ็ดอยู่แล้วเจ็ดบนก็ได้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เอาเจ็ดสามตัวเดียวตัวอื่นบ่ต้องเพราะว่า เออ
อ๋อ
ครับผม
การเอาสามชุดมันก็ถือแล้วมันก็แค่เลขสามตัวหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะ
เยอะไปแล้วอืม ผมก็เอาตัวเดียวทนโทษผมว่า อันนี้แหละเพิ่นซัดเน้นให้เลยนี่ที่เจ็ดศูนย์นี่ละเน้น
ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์เนี่ยบ่ครับ
นี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่เจ็ดเท่านั้นตัวเน้นแต่ตัวนี้ร่องไว้กันไว้อืมให้กันไว้ตัวนี้
ครับ อ๋อครับผม สามตัวเจ็ดสี่ศูนย์
อ่านี่ละเจ็ดสี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่เจ็ด
สี่ศูนย์สี่เจ็ดเท่านั้นละ
ครับ
นี่มึงงวดก่อนเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่มันเอาเจ็ดสามตัวเดียวบ่หายซื้ออื่นเพราะว่าโอ้เจ็ดสองโอ้ยว่า
ครับมาครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะสรุปให้ฟังเนาะครับเนาะ ซึ่งบ่ว่าจะเป็นเลขดับหรือว่าเลขวิ่งบ่ว่าบนล่างก็ยังเป็นตัวเก่าครับท่านผู้ชมยังเป็นตัวเก่าอยู่ก็คือดับกับเก้า เพราะว่าปู่บอกว่าดับเก้า
แล้วเก่าบน
แต่ว่า ปู่บอกว่าวิ่งนี่ให้สี่กับห้าครับผมบน วิ่งบนสี่กับห้า จับคู่ให้ แต่ก่อนนี่ปู่จะจับให้คันเลขสามตัวจะมีอยู่สามชุดครับผมหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าสองแต่ว่าปู่ใหญ่มาบอกว่าหนึ่งสี่ศูนย์บ่แม่นหนึ่งปู่ใหญ่ว่าบ่แม่นหนึ่งแน่มึงดีๆแล้วเห็นเป็นเจ็ดครับผมก็เป็นนั้นว่าเป็นเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าสองตัวเน้นๆตัวเด็ดๆก็คือเจ็ดสี่ศูนย์ครับผม
เน้นเจ็ดสี่ศูนย์
ครับตัวร่องก็คือหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งห้าสองครับผมเนาะ
เน้นเลย
ซึ่งสองตัวบนนี่ ปูเพิ่นก็ยังให้เป็นตัวเก่าอยู่ครับก็ตัดออกแค่สี่สองตัวเดียวก็คือเป็นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสองแต่ว่าปูบอกว่าให้เน้นเด้อครับให้เน้นสี่ศูนย์กับสี่เจ็ด
หนึ่งสี่ศูนย์สี่เจ็ดมัน
นี่คือ เลขบนครับผมส่วนล่างนี่ให้วิ่งหกครับผม ล่างนี่วิ่งหกเนาะ ยังเป็นตัวเก่าคือเก่าครับผมท่านผู้ชมยังเป็นตัวเก่าล่างก็ได้ครับวิ่งหก แต่ว่าเลขจับคู่ให้ก็มีหนึ่งหก สองหกแล้วก็ศูนย์หกแต่ว่าปูบอกว่าให้เน้น สองหกกับหนึ่งหกครับผม สองหกกับหนึ่งหกตัวร่องก็คือศูนย์หก แต่ว่ากับโบแน่เด้อครับท่านผู้ชมท่านใดยังชื่นชอบเป็นหนึ่งสี่ศูนย์อยู่ก็สามารถเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถึงว่าปูใหญ่จะตัดแล้วก็ลองเบิ่งครับ เออท่านใดก็เอออาจว่าจะเคยเห็นจะเคยเห็นผ่านๆมาว่าหนึ่งสี่ศูนย์เห็นมาจากมองหันมองนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับแต่ว่าปูใหญ่มาบอกไม่ก็คือ เจ็ดสี่ศูนย์ ครับผม สามตัวบนให้เน้นตัวนี้
เจ็ดสี่ศูนย์
ครับแต่ว่าตัวรองก็คือหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งห้าสอง สองตัวก็จะเน้นสี่ศูนย์ สี่เจ็ดตัวรองก็คือห้าศูนย์กับห้าสอง หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจเนาะครับเนาะหวังว่าคงจะเข้าใจครับผม พอเที่ยงกะบอกให้กระจ่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วดับบนก็คือเก้า วิ่งบนก็คือสี่กับห้า
ดับต่อ
วิ่งล่างก็คือหก จับคู่ให้บนก็คือ
หนึ่งหกสองหกเน้นนั่นน่ะ
จับจับบนก็คือ สามตัวก็คือเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าสอง สองตัวก็จะเป็นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่เจ็ด ห้าสองครับผมแต่ว่าให้ปูให้เน้น ปูใหญ่ให้เน้นสี่ศูนย์กับสี่เจ็ด
เน้นสี่ศูนย์สี่เจ็ด
ครับล่างก็คือหนึ่งหกสองหกเน้นๆเลขหนึ่งหกกับสองหกปูวา
เน้นได้เน้นมาเลยกันนั้น
ครับตัวร่องก็คือศูนย์หกเนาะครับเนาะ เอา พอเที่ยงเองก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าอกเข้าใจเนาะเพราะว่ามันก็ใกล้เคียงกับชุดเก่าแหละครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงอยู่กับบ่หลายครับเปลี่ยนแปลงแก่หนึ่งกับกับเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคือสี่สองนี่ก็ตัดออกเท่านั้นครับผมก็เพิ่มเข้ามาคือสี่เจ็ด ยังข้างล่างก็เพิ่มเข้ามาคือสองหกแค่นั้นเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะยังเป็นคล้ายๆชุดเก่าแต่ว่าเลขสามตัวนี่ก็อาจจะเป็นของที่ปูใหญ่มาบอกก็ได้ครับเจ็ดสี่ศูนย์ให้เน้นๆ ครับผม สุดท้ายนี่พอเที่ยงกับขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel เนาะครับเนาะ ก็หวังว่าตัวเลขที่ปูให้ ในมือนี้ จะเป็นตัวเลขของงวดมันจะออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เบิ่งยังมีสติด้วยครับเด้อพอเที่ยงก็บอกไปหลายแถวอยู่ครับเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาก็บ่มีไผไปหลอกไปต้มได้ครับผมเนาะก็มากก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางปูให้มากพอเที่ยงก็นำเสนอไปแบ่งปันให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นได้เจอกันเนาะ ครับผมสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel คลิปนี้พอเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปให้มันหมานกันสุขสุขคนไปละครับ